ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์วัดของภูสินธุ์นะครับ มื้อนี้สิมาสัมภาษณ์นักร้องสาวสาวน้อยเนาะ เพิ่นมา ออดิชั่นเนาะว่าแต่เสียงนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์สัมภาษณ์นักร้องสาว ซื้อว่าไหนครับน้องยิกมาเนาะ
แม่นค่ะ ชื่อว่าน้อง
อ๋อ มาได้ใส่นี่มาได้ใส่นี่
มาแต่ น้ำมนต์ค่ะ
อ๋อน้ำมนต์เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ชัดทางมันย้อนเสียง อ๋อมาจากน้ำมนต์โอ้ยพอดีร้องเพลงกระมวลครับมาเทศเบื้องหลังละมือแรกเนาะครับ มาแต่น้ำมนต์เนาะครับ
ค่ะ
ปกติเคยไปร้องอยู่แถวใดครับเนี่ย
ก็เคยไปร้องเปิดหมวกค่ะ
อ๋อลองเปิดหมวกนะครับเนี่ยครับเป็น ลองเปิดหมวกของแท้ครับสร้างเผือก สร้างเผือกเนาะธรรมดาลองเปิดหมวก อ๋อ นี่แหละครับ มาแต่น้ำมนต์เนาะไอ้บ้านไหนอีละ
บ้านโนนสยามค่ะ
น้องสยามเนาะนี่ครับ นักร้องเสียงก็มากับคุณแม่ครับคุณแม่ อีหลาอายุจักปีแล้วเนี่ย
อายุ 13 ปี
13เนาะเรียนอยู่มใด
อยู่ ม.1 ค่ะ
ม.1เนาะ อ๋อนี่แหละครับน้องนิกชื่อจริงว่าไงอีหล่ะ
ชื่อเด็กหญิงอาดา ไพรัตน์ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
น้องนุกค่ะน้องนุก
น้องนุกอ๋อน้องนุก นี่แหละครับน้องนิกนะครับก็ขอฝากแฟนเพลงไว้นะครับอาจสิมาเป็นนักร้องอยู่ใส่งานอยู่ของวงภูสินธุ์นี่นะครับ ครับมีโอกาสได้ใส่การใส่งานครับก็เรียกมาครับเพิ่นอยู่นี่ครับก็ค่อย ติดตามผลงานเนาะค่อยติดตามผลงานน้องนิกนะครับ ครับ อยู่นี่นะครับอยู่ภูสินธุ์ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ให้ติดตามผลงานน้องแน่นะครับน้องนิกมีหยังสิฝากแฟนเพลงบ่ครับเว้าหยังก็ได้เว้าไปโลด
ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ
เพลงน้องก็ออกมาอยู่
เพลงน้องก็ออกมาใหม่ก็ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ
ครับ
บอกชื่อเพลงที่ล่ะบอกชื่อเพลง
ชื่อเพลงว่าขอลอกการบ้านหน่อยนะ
ชื่อเพลงอีหยังก็อีหล่ะ
ขอลอกการบ้านหน่อยนะ
อ๋อชื่อเพลงเนาะก็ติดตามผลงานนะครับเนาะมีหยังก็
กดแรก
ซอยกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวผมสิฝากช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปนะครับ ผมอาจารย์วัดนะครับของภูสินธุ์ครับ ผมก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวสิพาน้องคนไปซ้อมต่อกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผมขอบคุณครับ